ชายแดนโคกสูง การต่อสู้เพื่อคืนพื้นที่ปลอดภัยให้ประชาชน ในวันที่ 20 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมาแม่ทัพภาคที่ 1 พลโทวรยศ เหลืองสุวรรณพร้อมด้วยนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและคณะผู้แทนหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาการลงพื้นที่ครั้งนี้มีเป้าหมายสำคัญคือตรวจสอบจุดต้องสงสัยใหม่และติดตามความคืบหน้าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ยังหลงเหลืออยู่โดยเฉพาะในพื้นที่บ้านกำนันลีซึ่งเคยเป็นฐานทหารของกัมพูชาในอดีตปัจจุบันพื้นที่นี้ได้รับ หารัฐตรวจสอบและเคลียร์เรียบร้อยแล้วเพื่อเตรียมประกาศให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยในลำดับต่อไป แต่ที่น่าสนใจคือพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วซึ่งมีขนาดประมาณ 64 ไร่กำลังเผชิญกับปัญหาชาวกัมพูชารุกล้ำเข้ามาอยู่อาศัยกว่า 135 ครัวเรือนซึ่งเป็นประเด็นที่อาจสร้างความขัดแย้งระหว่างประเทศหน่วยงานด้านความมั่นคงกำลังดำเนินการทวงคืนพื้นที่ตามขั้นตอนของคณะกรรมการชายแดนไทยกัมพูชาโดยจะมีการประสานผ่านช่องทางทางการทูตและการเจรจาระดับพื้นที่เพื่อยุติความขัดแย้งและรักษาความสงบเรียบร้อยในแนวชายแดน และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่มักลืมการเก็บกู้ทุ่นระเบิดไม่ใช่เพียงแค่การคืนพื้นที่ปลอดภัยแต่ยังรวมถึงการพัฒนาพื้นที่ให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนจังหวัดสระแก้วได้บูรณาการร่วมกับกองกำลังบูรพาและหน่วยงานท้องถิ่นเพื่อจัดทำแผนพัฒนาพื้นที่หลังการเก็บกู้เสร็จสิ้นโดยเน้นให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้ประโยชน์ในที่ดินได้ทั้งในด้านการเกษตรการอยู่อาศัยและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน คำถามที่น่าสนใจคือการทวงคืนพื้นที่ชายแดนจะสามารถดำเนินการไปได้อย่างราบรื่นโดยไม่สร้างความขัดแย้งระหว่างประเทศหรือไม่และประชาชนที่กลับมาใช้ประโยชน์ในพื้นที่นี้จะได้รับการรับรองความปลอดภัยและความยั่งยืนในระยะยาวหรือไม่ การที่แม่ทัพภาคที่ 1 ย้ำร่วมมือสร้างเขตปลอดภัยถาวรแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลและกองทัพในการคืนความมั่นใจให้ประชาชนแต่ผลลัพธ์จริงจะเป็นอย่างไรยังคงเป็นคำถามที่ต้องติดตามต่อไป